สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงยามสายๆนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนแลนาเฮากันค่ะ จะพามาดูนะคะ วันนี้ตัดสลัด Red Cos ส่งลูกค้ากันค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราตัดสลัดนะคะ หรือว่าผักอื่นๆก็ช่าง ให้เราตัดช่วงเช้านะคะ จะดีที่สุดแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าเขาจะสดแล้วก็กรอบอร่อย มีน้ำหนักค่ะ อย่าตัดช่วงเที่ยงเที่ยงหรือตอนกลางวันนะคะ เพราะว่าจะทำให้สลัดขมได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงแล้วเขาก็จะผลิตยางออกมาเยอะมาก ก็จะทำให้สลัดหรือผักของเราจะรสชาติไม่อร่อยแล้วก็ไม่กรอบด้วยค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็คือตัดหมดแล้ว ส่วนใบที่ไม่สวยเราก็จะเอาออกไว้ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ปลานะคะ ในสระค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ เรดคอสของเราต้นใหญ่มากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจำหน่ายให้กับลูกค้าเราก็จะมีการชิมรสชาติก่อนนะคะว่าได้หรือเปล่า คือแบบกรอบมากค่ะ นี่ ชิมสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงฟิลเล่อีกอันนะคะ ที่เราตัดส่งให้ลูกค้าเมื่อเช้า เมื่อเช้าจะมีตัดฟิลเล่ Red Cos แล้วก็ Red Oak ค่ะ อืม แบบผักนี่คือกรอบมากเลยค่ะ ตัวนี้สลัดแก้วค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเก็บเนาะ อีกหลายวันอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นแปลง Red Oak แล้วก็ด้านท้ายแปลงก็จะเป็น Green Oak นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสลัดฟิเล่นะคะ เราก็จะเลือกตัดแต่ต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะโตไม่เท่ากันเนาะ ก็จะมีต้นใหญ่มาก ใหญ่ไซส์กลางแล้วก็เล็กเนี่ยค่ะ แล้วก็เลือกตัดต้นใหญ่ๆก่อน ส่งให้ลูกค้าค่ะ ฟิลเล่ของเรานี่คือจะกรอบมากเลยนะคะ นี่ดูใบที่เราไม่เอา ฟังเสียงดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือกรอบมาก แล้วไม่ไม่ติดขมเลยค่ะ รสชาติดี เนี่ยค่ะ อย่างที่ใบเราไม่เอานะคะ ยังกรอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ฟังเสียงได้เลย แล้วก็จะมี Red Oak อีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ที่เราตัดให้ลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูแปลงนี้แทนดีกว่า แปลงนี้คือเขายังไม่โตมากเท่าไหร่ ได้กี่วันเนาะเนี่ย อันนี้ ลงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา วันนี้วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ๋อ สิบเก้า วันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็อีกประมาณ หก วันก็เริ่มขายได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเช้าๆของสวนแลนาเฮาเรา ตัวนี้ก็จะเป็น Green Oak ค่ะ สวยค่ะ นี่ก็ สิบเก้า วันเหมือนกัน อีกประมาณ หก วันก็จะจำหน่ายได้ แต่บาง บางกอเขาก็จะโต สามารถที่จะจำหน่ายได้ก่อน ยี่สิบห้า วันนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วสลัดเขาจะสามารถจำหน่ายได้ประมาณ ยี่สิบห้า วันขึ้นไป แต่อย่าให้เกิน สามสิบ วันนะคะ เพราะว่ารสชาติ อย่าให้เกิน สาม สามสิบห้า วันค่ะ ประมาณนี้ โดยประมาณ เพราะว่าถ้าเกินหลังจากนั้นก็คือเขาอาจจะทำให้มีรสขมขึ้นได้ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ วันนี้สวนแลนาเฮาพามาชมแปลงสลัดกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะขอตัวไปตัดสลัดส่งให้ลูกค้าอีกค่ะ ก็คือตัดไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวไปแพ็คค่ะ แพ็คเพิ่มเติมวันนี้ ส่งไปสี่รอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแพ็คสลัดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ